นี่คือคลองสาย3ในอำเภอท่ายาง ตรงข้ามเนี่ยที่มีขายของขนมหม้อแกงแม่บุญล้นโอ้เนี่ย ถนนเนี่ยเมื่อก่อนตอนเด็กๆนะโอ้เป็น คือลาดซีเมนต์นิดๆแล้วก็ ความรู้สึกเหมือนกับว่าคลองชลประทานกับบนถนนมัน สูงห่างไกลกันมาก คลองนี่นะก่วยท่ายางเกือบตายมาแล้ว อยู่ดีๆหาเรื่องกับพี่ชวนพี่ตัวเองว่ายน้ำเป็นแต่พี่ว่ายเป็นมา ก็เลยจะสอนพี่ให้ว่ายบอกให้ไปเกาะโฟม ตรงบันไดข้างหน้าแล้วตัวเองจะรับ ปรากฏว่าพี่ลากลงไปในคลองนี่ล้าง ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปโอ้โหน้ำตายในใจคิดว่าตายแน่ๆ แล้วก็มีเพื่อน ขี่จักรยานผ่านมาเราก็นึกว่า เออนี่แหละตรงนี้แหละนี่แหละโอ้โหบันไดนี้เลยจำได้เลย เนี่ยลงไปขั้นขั้นขั้นนะ พี่สาวมันก็ดึงไปดึงไปลงไปในน้ำ ไหลไปไกลมาก คนขี่จักรยานมาเราก็เรียกให้ช่วยช่วยเขาก็นึกว่าเราช่วยเขาก็นึกว่าเรากับพี่เราเล่นกันเขาก็ไม่ช่วยเลย โอ้โห จนกระทั่งลอยไปเกาะไอ้หัวกะโหลกที่ว่า คนที่เขาฝั่งตรงข้ามเมื่อก่อนเนี่ยที่เป็นบ้านของเราเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นไร่ผักอ่ะเขาก็เอากะโหลกมาเอาน้ำจากคลองชลประทานนี่แหละสูบ ไป ทำไร่ผักเนี่ยบันไดนี้จำได้โอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยสมัยนี้มีคนอาบน้ำไม่หรอกสมัยเราเด็กๆโอ้โหโคใช้น้ำที่นี่กันนะ